3, 2, 1.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ Vincent NOW สาขา
Terminal 21 นะคะ พระราม 3 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไง
ไปดูกัน
โซนแรกนะคะที่เราจะพามาดูก็จะเป็นโซน reception ค่ะ ที่สาขา Vincent NOW เนี่ยก็ยังไม่มีพี่เซลล์คอยขายคอร์สนะคะ มีแค่พี่ๆพนักงานที่คอยให้คำปรึกษาอย่างเดียวค่ะ
เดี๋ยวผมพามาดูห้องเสริมความหล่อของผมกันนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องหัตถการมาตรฐานเดียวกันกับที่สาขาอโศกเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูโซน drip ผิววิวหลักล้าน
โหไปดูกันเลย
ไปดูกัน
โซน drip ผิวนะคะ คือชิลมาก คือวิวแบบหลักล้านจริง ๆ อย่างที่เขาบอกเลยค่ะ ใครๆที่อยู่แบบแถวพระราม3ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ
คลินิกก็สวยวิวก็สวยมาได้ที่ Vincent NOW ครับ